มาดูลูกไก่1 เดือนเต็มครับ บางท่าน อาจจะเลี้ยงไม่ได้โตเท่านี้นะครับมันก็จะมีบางตัวที่ยังไม่โตฮะเช่นอย่างนี้นะครับดูนะฮะ แต่ส่วนใหญ่โตนะครับ บางท่านโอ้1 เดือนทำไมตัวใหญ่จังเลย1 เดือนจริงครับอันนี้ฮะ เพราะอาหารที่เราใช้นี่คืออาหารที่ มีโปรตีน21นะครับล้วนๆนะฮะล้วนๆเลย แล้วก็พอขยับนิดนึงก็ผสมกับปลายข้าวบ้างนะครับแล้วก็มีพวกผักพวกนี้เสริมนะฮะพวกหญ้าพวกอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่ฮะ1 เดือนนะครับ1 เดือนเต็มเลยเพราะเกิดวันที่20 มกราครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่20วันนี้20 กุมภา นะฮะ1 เดือนพอดีนะครับนี่ฮะ เพราะไก่ ขุนเนี่ยนะครับใน 3-4 เดือนนี้ก็ขายได้แล้วนะฮะโตไวครับไก่บ้านฮะ แต่ต้องรู้จักวิธีการเลี้ยงนะ อาหารก็ดูตามลิงก์ด้วยนะครับที่แนบไว้นะฮะ ต้านบิดด้วยครับจะได้ไม่เป็นโรค